ไม่ขู่ใช่ป่ะ
อืม
ผอมไหม
ผอมดิ
พรุ่งนี้อาบน้ำให้มันนะ เฮ้ยตัวนี้ดีว่ะเลี้ยงง่าย ไอตัวนั้นดุว่ะ
โคตรผอม
จริงหนึ่งเดือนมันต้องอ้วนกว่านี้เหรอ
อืม นี่ไปกินนม
กินนมป้าป่ะ
จะบอกว่าขี้
ใช่ป่ะไม่ใช่ไอฝุ่น
ไม่ใช่ ดูขน
นะขนไม่ค่อยดีนะ
ไม่ไม่นี่ถ้ามันอ้วนขึ้นแม่งขนโคตรฟู
อืม
บอกเลยอืม
ไปให้เด็กดูนะ
เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ปิดก่อน
ปิดเนี่ย ปิดอะนะ
ปิดข้างบนน่ะเดี๋ยวมันกระโดดปิดข้างล่างยัง
มัน มันขึ้นได้หรือ
ได้
ไม่มันกระโดดได้หรือ ตัวน้อยเอ้ยนอนในนั้นนะ
ตัวนึงอะ
ฮ่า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 เล่นแล้ว อ่ะอย่าเพิ่งออกมาป่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันจะออกแล้วเนี่ย
อืม
คือมันจะหนีเหรอ
ใช่ สองตัวนึงวะ เดี๋ยววิ่งมาให้
กินหนม
แต่มัน
เมียวเมียวเมียวสองตัวเมียวสองตัวมา
อย่าดังอย่าดัง
เออ
อย่าใช้เสียงมันตกใจ
เออเดี๋ยวมันกลัวอยู่ลูก
ต้องดู
พอดไม่เอาไม่ตีมันลูก
ตัวไหนพูด
หืม
ตัวไหนพูด
ตัวที่มีลายสีน้ำตาลข้างบนกลางหลังอะ ที่มันแบบ มีสองสีอะ เนี่ยตัวที่
ต้องอยู่นิ่ง
เนี่ยตัวที่จะกระโดดนั่นแหละมันจะดุดุหน่อย
เอาไม่ไม่ลูบหัวไม่อะไรหน่อยมันจะได้คุ้นชิน
รูปแล้วให้กินนมแล้ว
ๆรูปไปแล้ว เฮ้ยมันกินนมนะอีกตัวนึงไม่กินอ่ะ
ฮะ เอานมไปใส่มันเหรอ
ขนฟูมาก
เอาไม่มีผ้าห่มอีกผืนเหรอเอาผ้าห่มอีกผืนให้ห่มห่มให้มันดิ
ผมเนี่ยไงมีมีผืนเล็กนี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้
อืมสงสัยใครมาไว้
น่ารักอะ
ถ้ามันกี้มันมาปล่อยไว้ข้างนอก
เออถ่ายถ่ายเสร็จแล้วก็
ถ้าขี้ทำไงให้ก็น้องพอดเก็บ
เดี๋ยวเอาไปลง
ไม่มันยังไม่ขี้มันยังไม่ได้กินอะไร
ไง น้องพอดบอกจะเลี้ยงมันน้องพอดก็ต้องเก็บขี้
เมื่อไหร่มันจะได้ขี้เนี่ย
มันต้องเก็บขี้นะ
ต้องหยิบเลยขี้ หอม
นี่พรุ่งนี้ตอนเช้าก็มันไปเดินเล่นข้างนอกบ้าง
หรอ
ขี้
เดินเล่น
มัน
ของแมวมันจะ
ตรงทรายอ่ะ
ไม่หนีอยู่
หอมหรือเปล่า
ไปเดินขี่ข้างนอกให้มันคุ้นชิน
ขี้ของแมวมันจะหอมหรือเปล่า
แอป
เพื่อ
โดนเฟีย เนาะ เอาไอ้พอส
ภาษาเองหมา
เมื่อกี้มันให้จับยัง
ไม่จับ
หัวได้
ดู
ไปแล้วฟักฟักตลอดเลย
ปักปัก
ไม่เดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์ก็นอนด้วยกันแล้วผมว่า
หน่อย
ฟับฟับฟับชามลอยอะ เขา มันไปหัวก็ออก
ฟับฟับ
แตกเลยอะ
ฟับฟับ
ถ้าเป็นกระเบื้องนะนะ
ฟับฟับ
โอ้ยหัวแตกไปเย็บแล้ว
ฟับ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  บอยบอยฟับฟับฟับ
ไอตัวนั้นน่ารักอะ เชื่องดีเนาะไอตัวนั้นเชื่องน่ารักนะ
มาม่าค่ะ
มือก็เป็นสา
มาม่าค่ะ
ยังใช้ได้อยู่โหยังดีเลย
หนูตั้งชื่อดู ตัวนี้
ไปตักไปร้านขายขายอะไรก่อน
ตั้งชื่อว่าอะไรลูก
ตั้งชื่อว่า จะตั้งชื่อว่า
มันมีไม้
เทคิว
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ อ๋อ ตั้งชื่อว่าเทโก
ฮะ
เทโก
ตักไม่ต้องไปคนมานั่งกลัว
เทคโค
หยิบเอ็ดนะ
เพชร
ฮะ
หยิบ
ชื่อว่าอะไรนะ
เขาบอกให้ชื่อเทคโก
เต็กตัว
แปลว่าอะไร
เอา
เอาน้ำพอดให้แมวไม่ใช่เหรอ
ให้แมว หาอะไรให้แมวเล่นอีก
อ๋อเอาลูกเอาไอ้นี่ให้มันเล่นเนาะ
อืม
ลูกแบด
แต่มันก็เล่นกันสองพี่น้อง
อืม
อยู่บ้านมี
เมียว
ไม่เอา
ถ้าเรามันก็เริ่มชินแล้ว
อืมเดี๋ยวมันก็เล่นเนาะ